สวัสดีค่ะ ติวสอบกพ.ภาคก การคิด วิเคราะห์เชิงปริมาณนะคะ วันนี้จะเป็นการติวสอบกพ.การคิดวิเคราะห์เชิงปริมาณ EP 3 นะคะ ต่อเนื่องกัน นะคะ เริ่มเป็นข้อถัดไปเลย ตอนนี้เราจะได้เป็น ข้อที่ 21 นะคะ ข้อ 21 นี้เป็นแนวของโจทย์คณิตศาสตร์แล้วนะคะ ลองดู วันนี้จะเป็นวิธีลัดทุกข้อเลยค่ะ ติดตามได้เลยนะคะ ข้อ 21 นะคะ เลขที่ 3 จำนวนเรียงกัน รวมกันได้ 117 หลักการคิด วิธีลัดนะคะ ให้เป็นวิธีลัดนะคะ ก็คือเอา 1 ผลรวมทั้งหมดคือ 117 จำนวนมี 3 จำนวน 3 หารเลยนะคะ หารด้วย 3 เลยนะคะ3 3 9 3 9 27 ตัวเลขที่ได้นี่คือตัวเลขที่อยู่ตรงกลางนะคะ ก็มีเลข 3 ตัวตรงกลางคือ 39 เป็นเลขคี่ก็บวกอีก 2 39 ก็ 41 ซ้ายมือก็เป็น 37 ตัวเลขตรงนี้คือตัวเลขตรงตัวกลางนะคะ ตัวเลขที่อยู่ตรงกลาง ตัวกลางนั่นเอง ตัวเลขตรงกลางนะคะ แต่โจทย์เขาถามว่าให้หาผลบวกของจำนวนคี่มากที่สุดและน้อยที่สุดรวมกัน ก็เอา น้อยที่สุดบวกกับมากสุดก็จะได้ มาบวกกันนะคะ ก็จะได้ 78 ข้อนี้ตอบแล้วนะคะ ตอบ 78 ค่ะ อันนี้เป็นวิธีลัดให้นะคะวันนี้ ข้อที่ 22 ให้แนวคล้ายๆอีกสักข้อหนึ่ง เลขคู่ นะคะ เลขคู่ ทั้งหมด 6 จำนวนเรียงกันรวมกันได้ 330 หารด้วย 6 นะคะ 6 5 30 6 5 30 จะสังเกตว่าตัวเลขที่เราได้คือ 55 ไม่ใช่เลขคู่ แต่มันคืออยู่ตรงกลางนะคะ ตรงกลางระหว่างเลขคู่ 2 ตัวก็จะเป็น 54 กับ 56 มันจะเป็นตัวเลขตัวกลาง ก็เรียกตัวเลขตัวกลางนะคะ ตัวที่อยู่ตรงกลาง เลขตรงนี้จะเป็นเลข55นะคะ ตรงนี้ก็เป็น58บวกเป็นเลขคู่นะคะแล้วก็60ซ้ายมือก็เป็น52แล้วก็50มันจะมี6จำนวน ตัวเลขตรงกลางคือ55นะคะที่เราคำนวณตรงนี้ ซ้าย3ขวา3จำนวนนะคะ เท่ากัน สิ่งที่โจทย์ถามข้อนี้ก็คือให้หาผลต่าง ของเลขคู่ที่มากที่สุดกับน้อยที่สุดก็เอามาลบกันนะคะก็เป็น60ลบกับ50นะคะข้อนี้ตอบ10ค่ะ โอเคนะคะ ได้แล้ว ต่อไปค่ะ ข้อ23ตัวประกอบที่เป็นจำนวนนับของ960มีทั้งหมดกี่จำนวน อันนี้วันนี้ให้เป็นวิธีลัดทั้งหมดนะคะถ้าเราจะหา ธรรมดาจะใช้เวลามากนะคะให้เป็นวิธีลัด ให้เอา960นะคะ หาตัวเลขมาหารตัวเลขที่มาหารนั้นให้เป็นจำนวนเฉพาะก็คือ ขั้นตอนนี้ให้ทำในรูป การแยกตัวประกอบของเลข960นะคะ ตัวเลขที่หารลงตัวเลขอะไรบ้างก็มาหารนะคะ3 3 9 3 2 6อาจจะไปเอาเลข10ก็ได้นะคะหรือเอาเลข2ก็ได้แต่ถ้า2จะใช้เยอะ นะคะเอา5ดูก่อนนะคะ5 6 30 5 4 20นะคะ เลข8 8 8 64 8 8 64นะคะ เพราะฉะนั้นจะพบว่า ตัวเลขที่จะเป็นการแยกตัวประกอบของเลข960นะคะ เลข8นี้ใช้ไม่ได้ต้องแยกเป็น2คูณ2คูณ2เลข8ตัวนี้ก็แยกเป็น2คูณ2คูณ2เพราะการแยกตัวประกอบนั้นตัวเลขที่นำมาเขียน ต้องเป็นจำนวนเฉพาะนะคะเพราะฉะนั้นจะพบว่ามี2ทั้งหมด6ตัวก็เป็น2กำลัง6คูณด้วย3คูณด้วย5 ตัวประกอบทั้งหมดจะมีจะตอบแล้วนะคะวิธีลัด ตัวประกอบที่เป็นจำนวนนับนะคะ ตัวประกอบก็คือตัวที่หารลงตัวนั่นเอง มีทั้งหมด ดูวิธีลัดนะคะ ให้เอาเลขชี้กำลัง เอาเลขชี้กำลังเลข6นะคะ ตรงนี้เป็นเลข1ตรงนี้เป็นเลข1นะคะดูด้วยนะตรงนี้นะคะไม่เขียนคือ1เพราะฉะนั้นก็จะกลายมาเป็นเลขชี้ ตัวแรกคือ6บวก1นะคะ เลขชี้ของฐาน3เลขชี้เป็น1บวกอีก1นะคะ เลขชี้ของฐาน5ฐาน5นะคะตรงนี้เลขชี้1บวกอีก1นะคะ ได้เท่าไหร่แล้วจบข้อนี้ ก็เป็น7เป็น2คูณกัน7 4 28จำนวน ถ้าเราไปหาวิธีธรรมดา ใช้เวลามาก28จำนวนและหายากด้วยนะคะ ก็จะเป็นวิธีลัดนะคะ ข้อถัดไปค่ะ วันนี้ให้วิธีลัดทุกข้อเลยนะคะ ลองดูต่อข้อ24จำนวนเต็มบวกก็คือจำนวนนับนั่นเอง ที่หาร546ลงตัวทั้งหมดมีกี่จำนวนแนวเดียวกันกับเมื่อกี้เลยนะคะ เอา546ตั้งหารเหมือนเมื่อกี้นะคะ หารไปว่าอะไรหารได้บ้างเช่น2นี่2 2 4 2 7 14 2 3 6เอา3หารได้ไหม3 9 27 3 1 3เอา7ได้ไหมคะ7 1 7 7 3 21สรุปว่าข้อนี้546จะแยกตัวประกอบได้เป็น2คูณ3คูณ7คูณ13ตัวประกอบทั้งหมดหรือหารลงตัวนั่นเองนะคะ จำนวนเต็มบวก ที่หาร 546 ลงตัวทั้งหมดนะคะมีกี่จำนวนก็จะได้แล้ว อันนี้เราใช้วิธีลัดทั้งหมดนะคะ เอาเลขชี้ของทุกตัวเลขชี้ตัวที่1ก็คือเลขชี้เป็น1หมดข้อนี้ นะคะเอาบวก1นะคะ ก็จะได้เลขชี้ตัวแรกของฐาน2เป็น1บวกอีก1ค่ะ เลขชี้ตัวที่2ของฐาน3ก็1อีกนะคะ บวกอีก1ทุกครั้งนี่วิธีลัดนะคะ ก็จะเป็น2คูณ2คูณ2คูณ2นะคะก็เป็น16นะคะ เป็น16จำนวนได้เลยโดยไม่ต้องไปเสียเวลาคิดว่ามีจำนวนอะไรบ้างเขาไม่ได้ถาม ถามว่ามีกี่จำนวนใช้วิธีลัดนะคะ อย่างนี้จะเร็วค่ะ โอเคนะคะเป็นแนววันนี้วิธีลัดทั้งหมด ต่อไปข้อ25ข้อนี้เปลี่ยนแนวการถามนะคะให้หาผลบวกค่ะของจำนวนนับหรือจำนวน ตัวประกอบที่เป็นจำนวนนับนะคะทั้งหมดเลยของเลข100คือมีจำนวนนับกี่จำนวน ของ100ให้เอามาบวกกันนั่นเองแต่ควรจะสอนวิธีลัดให้นะคะวันนี้ก็คือเอา100มาหารเหมือนเมื่อกี้อีกนะคะ2 50 5 1 5หารไปเรื่อยๆแล้วก็ให้ได้ตัวเลขมาแล้วเราทำให้เป็นการแยกตัวประกอบซึ่งตัวเลขที่จะนำมาแยกตัวประกอบต้องเป็นจำนวนเฉพาะเท่านั้นนะคะ ก็จะปี2 2ตัวก็เป็น2กำลัง2 5กำลัง2นะคะ ทำคล้ายๆกับเมื่อกี้แต่ตอนนี้เราจะหาผลบวกนะคะไม่ได้หาว่ามี ตัวประกอบกี่จำนวนตอนนี้หาว่าไอ้ตัวประกอบทั้งหมดเนี่ยบวกกันได้เท่าไหร่หาผลบวกนะคะคนละ คำตอบกันนะคะตอนนี้หาผลบวกของตัวประกอบ ทั้งหมดเลยนะคะ ดูนะคะคล้ายๆกันขั้นตอนที่1เหมือนกันคือแยกตัวประกอบก่อนแต่ตอนที่จะได้คำตอบที่เป็นผลบวกคนละ วิธี นะคะ ลองดูให้ดีก่อนนะคะข้อนี้ จะหาผลบวกนะคะให้เอา1บวกกับดูฐานก่อนนะคะตอนนี้ฐานของเรา มีฐาน2ดูฐาน2ก่อนนะคะ เอา1บวก2 2นี้ก็คือกำลัง1นั่นเอง ไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะ บวกกับ2กำลัง2เพิ่มเลขชี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอเหมือนกับตัวนี้เหมือน ต้องให้เหมือนนะคะพอเหมือนเสร็จก็หยุดนะคะแล้ววงเล็บปิดเลย ชุดถัดไปก็เริ่มที่1นะคะ1บวกกับ ฐาน5แล้วตอนนี้เป็นฐาน5นะคะ5กำลัง1บวก5กำลัง2 5กำลัง1 5กำลัง2นี้นะคะ คำตอบได้แล้ว ตรงนี้ก็คือ วงเล็บแรกก่อนนะคะวงเล็บแรกตรงนี้เลข4 2กำลัง2 4 4บวกอีก2เป็น6 6เป็น7วงเล็บแรกจะได้7นะคะ คูณกับวงเล็บที่2 5 5 25 25บวก5เป็น30เป็น31นะคะ เอามาคูณกันค่ะ7คูณ31นะคะ7 1 7 7 3 21เป็นผลบวกของตัวประกอบทั้งหมดนะคะ ได้217คือบวกกันแล้วได้217โดยไม่ต้องไปหาว่าแต่ละตัวเลขอะไร นะคะถ้าไปหาแต่ละตัวมันใช้เวลาเพราะฉะนั้นหาเลยว่าบวกได้เท่าไหร่ นะคะ สรุปว่า โอเคนะคะไปต่อข้อ26ค่ะ วันนี้เป็นแนวคล้ายๆกัน เพื่อจะได้เป็นแนวตัวอย่าง ข้อ26ก็หาผลบวกเช่นเดียวกันนะคะหาผลบวกเหมือนกันข้อนี้ ให้เป็นแนวอีกสักข้อหนึ่งก็เอา108หารดูว่ามีเลขอะไรบ้าง2 5 4 2 4 8 2อีกสักตัวก็ได้หรือ9ก็ได้นะคะ2 2 4 2 7 14ใช้เลข9ก็ได้นะคะ9 3 27แต่9นั้นเวลาเอาไปแยกตัวประกอบ ต้องใช้3คูณกัน2ตัว เพราะฉะนั้น108แยกตัวประกอบได้เป็น2มี2ตัว2กำลัง2คูณด้วย3 3ตัวก็3กำลัง3นะคะ ได้แล้วตอนนี้จะตอบแล้วนะคะ ไม่ต้องไปคิดว่า ตัวประกอบของเขาในข้อนี้คือ108มีตัวเลขอะไรบ้างไม่ต้องผ่านกระบวนการนั้นเราตอบเลยว่าบวกได้เท่าไหร่เลยนะคะนี่เป็นวิธีลัด ซึ่งจะเร็ว เป็นตัวประกอบผลบวกนะคะ ทั้งหมดเลยที่มีกี่จำนวนก็แล้วแต่เอามาบวกกันจะได้เท่ากับ ดูนะคะตอนนี้ดูอีกข้อนี้อีกครั้งนะคะ ดูฐาน2ก่อนค่ะฐาน2ดูให้ดีนะคะฐาน2เอา1เริ่มที่1เลย1แล้วบวก2 2กำลัง1ควรไม่เขียนกำลัง1แล้วนะคะ แล้วก็เพิ่มกำลัง2กำลัง1 2กำลัง2เมื่อไหร่ไปเจอเหมือนตัวนี้ ตรงนี้เหมือนกันหยุดแล้ววงเล็บปิด ต้องให้เหมือนก่อนนะคะ ต่อไปวงเล็บที่2เริ่มที่1เหมือนเดิมบวก3เพราะฐาน3ตอนนี้ดูฐาน3 3นี้คือ3กำลัง1เพิ่มไป3กำลัง2บวกเป็น3กำลัง3ข้อนี้อยู่ที่3กำลัง3ดูเหมือนให้ข้างบนนะคะต้องเหมือนตรงนี้ แล้วหยุดทีนี้หยุดแล้วเสร็จแล้ว นะคะคิดเลขออกมา ก็จะกลายเป็น ตรงนี้2กำลัง2ก็จะเป็น4วงเล็บแรกก่อนนะคะตรงนี้เลข4ตรงนี้เลข4ตรงนี้เลข4 4 5 6บวกกัน7วงเล็บแรกเลข7วงเล็บที่2 3ยกกำลัง3 3คูณ3ตัว หรือจะไล่ตรงนี้ก็ได้ว่า3กำลัง2เป็น9 9 3 27อย่างนี้ก็ได้นะคะ9บวกอีก1เป็น10 3บวก27เป็น30รวมกันก็เป็น40นะคะ7 4 28แปลว่าข้อนี้ ผลบวกของตัวประกอบทั้งหมดของ108จะบวกกันได้280นั่นเอง นะคะ วันนี้ ก็ได้แนวสำหรับ การหาตัวประกอบมีทั้งหมดกี่จำนวน มีผลบวกเป็นอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้าร่วม ฟังนะคะ ก็ขอฝากให้กด Subscribe แชร์ให้เพื่อนๆที่จะต้องสอบใน ครั้งนี้ด้วยนะคะขอบคุณทุกคนค่ะ อย่าลืมเคล็ดลับนะคะเคล็ดลับที่ควรให้ทุกครั้งคนที่จะสอบ เคล็ดลับความสำเร็จ ก็คือมุ่งมั่นนะคะตั้งใจฝึกฝนทุกวันนะคะฝึกฝนทุกวันนี่เป็นเรื่องหลักเลย ฝึกทุกวันทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ